ตอนนี้อยู่เซเว่นนะครับ มาซื้อกาแฟนะครับ แล้วก็นี่ ข้าวปั้นนะครับ ข้าวปั้นทัฟเฟิลนะครับ เซเว่นมีจัดโปรนะครับ อเมริกาโน่ซื้อ 2 แถม 2 นะครับ ก็เราไม่ต้องเอาหมดนะครับทีเดียวก็คือเราสามารถก็คือเอาทีละแก้วทีละแก้วนะครับ เราก็คือเพิ่มยอดให้ในร้านเขานะครับ กาแฟเซเว่นก็โอเคนะครับ ก็รสชาติก็ไม่ได้แพ้ร้านอื่นนะครับ เยี่ยมเยี่ยม เสร็จแล้วนะครับ ได้มาแล้วครับข้าวปั้นกาแฟนะครับนี่ <laughs> อาหารเช้านะครับ อาหารเช้าต้องทานนะครับไม่ทานไม่ได้นะครับ เพราะ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาก็คือโมโหหิวนะครับ ก็คือโมโหหิวก็คือแบบทำงานจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ หงุดหงิดอะ <laughs> เราต้องกินอิ่มนะครับทำงานจะได้แบบ โอเคนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวส่งผลต่อพนักงานด้วยนะครับ ก็ใกล้ถึงร้านแล้วครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย